สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการนำเอาเส้นและสีสันมาผสานกันให้เป็นรูปเหลี่ยมนะคะภายใต้แนวคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติค่ะและวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์พิสิทธิ์พันเทียนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์นำเอาธรรมชาติและก็รูปเหลี่ยมมาผสานกันได้ยังไงคะ
คือแนวความคิดผมมองเรื่องของความเปลี่ยนแปลงจากอดีตสู่ปัจจุบันจากบ้านสวนในชนบทสู่บ้านในที่อยู่ในตัวเมืองครับ
ค่ะคือหยิบเอาบางอย่างบางจุดของธรรมชาติมาสร้างสรรค์เป็นรูปทรงใหม่
ครับ ใช่ครับตัวอย่างเช่นที่ผมอาศัยอยู่ในบ้านสวนจะบ้านเรือนจะเป็นวัสดุธรรมชาติพออยู่ในตัวเมืองก็จะเห็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมอื่นๆเป็นเลขาคณิตครับ
ค่ะ หลังจากเตรียมกรอบผ้าใบด้วยการระบายสีดำแล้วอาจารย์พิสิทธิ์จึงระบายสร้างสีพื้นด้วยสีเทาดำจากด้านบน แล้วพรมน้ำเพื่อทำให้เนื้อสีไหลเป็นทางจนเกิดเป็นลวดลายก่อนกลับมาระบายสีสลับกับการพรมน้ำตามขั้นตอนเดิมไล่ลงมาถึงกึ่งกลางภาพ จากนั้นจึงระบายสีเทาทับลงไปอีกครั้งด้วยการตวัดข้อมือบิดพู่กันเพื่อสร้างพื้นผิวแทนผืนดินในชนบท เมื่อปล่อยให้สีพื้นแห้งแล้วจึงใช้พู่กันขนาดเล็กร่างภาพด้วยสีเทาดำที่กึ่งกลางภาพเป็นดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความประทับใจในอดีตของอาจารย์พิสิทธิ์มาผสานกับรูปทรงเรขาคณิตคล้ายกับเหลี่ยมมุมของตึกสูงใหญ่ในเมืองเพื่อเป็นการนำภาพความทรงจำมาซ้อนเข้ากับบรรยากาศความเจริญทางวัตถุในปัจจุบัน
ผมจะใช้การสเก็ตในเชิงความรู้สึกเพราะว่างานของผมเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงระหว่างอดีตปัจจุบันเพราะนั้นผมก็เลยแทนค่าจะสังเกตว่าจากเฟรมขาวเนี่ยผมจะ ทั่วไปจะเขียนบนพื้นผ้าใบสีขาวผมจะเตรียมบนพื้นผ้าใบสีดำก่อนเลยครับเพื่อสื่อถึงความไม่เห็นไม่รู้และก็อดีตเลยครับ
อาจารย์พิสิทธิ์ลงสีเพื่อกำหนดบริเวณที่เป็นแสงและเงาด้วยการใช้สีส้มและเหลืองกำหนดบริเวณที่แสงตกกระทบในลักษณะการเขียนเส้นแทนการระบายสีเพื่อเน้นเส้นตรงของรูปทรงเรขาคณิต จากนั้นจึงใช้สีน้ำเงินกำหนดลงไปบริเวณที่เป็นเงาโดยใช้ไม้บรรทัดช่วยในการคัดเส้นให้ตรงเพื่อแสดงให้เห็นถึงรูปทรงชัดเจนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตึกรามสูงใหญ่ในเมือง
ผมอยากให้เข้าถึงความเป็นเลขาคณิตจริงๆจะสังเกตว่างานที่ผมจบตอนสุดท้ายเนี่ยผมยังต้องอาศัยไม้บรรทัดครับถึงแม้ว่ามือเราเนี่ยจะขีดตรงแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าไม้บรรทัดก็คือเครื่องมือที่แทนค่าของรูปทรงเลขาคณิตจริงๆจะเห็นว่าผมใช้ไม้บรรทัดในตอนสุดท้ายเสมอในการจบรูปทรง
อาจารย์พิสิทธิ์กลับมาเน้นแสงอีกครั้งด้วยการเติมสีเหลืองให้ดูสว่างขึ้น พร้อมทั้งเติมสีขาวบริเวณที่ต้องการให้เกิดแสงสว่างมากกว่าจุดอื่นๆจากนั้นจึงเติมเนื้อสีขาวที่กลีบบัวด้านล่างและใช้กระบอกน้ำฉีดพรมน้ำให้เปียกจนสีไหลตามน้ำเกิดเป็นคราบสี ก่อนใช้สีส้มระบายเหลี่ยมมุมส่วนที่เหลือ โดยเว้นการลงสีและปล่อยให้เห็นพื้นภาพในบางส่วน
ได้เคยดูงานในแนวลัทธิเรียกว่าบาทนิยมหรือคิวบิซึมหรือ Geometric Expressionist ที่เป็น นามธรรมเลขาคณิตก็ได้แรงบันดาลใจจากส่วนนั้น แต่ผมหยิบรูปทรงที่ผมสัมผัสโดยตรงก็คือรูปทรงของดอกไม้หรือดอกบัวที่อยู่ในบ้านสวนของผมที่สมุทรสงคราม ก็เลยนำมาประสานตามสภาพแวดล้อมที่ผมมาอยู่ในเมืองกรุงเทพ
สำหรับแนวทางที่ วันนี้นะคะมีชื่อเรียกเฉพาะในวงการศิลปะไหมคะว่าเป็นการสร้างงานแนวไหน
เป็นการเอารูปทรงเลขาคณิตหรือ Geometric Form ในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์มาจัดวางองค์ประกอบใหม่ครับ
ค่ะแล้วงานชิ้นนี้อาจารย์นำเอารูปทรงดอกบัวหรือเปล่าคะมานำเสนอ
ครับเป็น บัวสายเลยครับในบ้านสวนของผมเองครับที่เป็นรูปทรงประทับใจในอดีตมาสู่รูปทรงที่เป็นเลขาคณิตของสังคมเมืองปัจจุบันที่ผมเห็นอยู่ทุกวันครับ
ค่ะคือเอาธรรมชาติมาสร้างสรรค์แต่งเติมให้กลายเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พิสิทธิ์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ